เริ่มเลยอ่ะมึงคนนี้เรื่องความเบื่อเนี่ยกูอยากรู้ว่าความเบื่อที่มึงยกประเด็นขึ้นมามันเป็นความเบื่อของอะไร เป็นความเบื่อชีวิตเบื่อ ปัจจุบันเบื่อแบบไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มีเรื่องเบื่อตอนนี้หรือว่าเบื่อตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาเลยอุ้ยคำหยาบโยนทิ้ง อ่ะว่ามา
จะเป็นกูมึงได้ใช่ปะล่ะอืม
ได้
ก็จริงๆแล้วต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าความ topic เขาว่าความเบื่อมันมาจากไหน
อืม
จริงๆมันมาจากตอนที่กูอ่ะกำลังนั่งรถ BTS กลับบ้าน
อืม
ซึ่งต้องเปิดอย่างนี้ก่อนว่ากูอะใช้ชีวิตแบบ ตื่นมา ประมาณ6:30อะไรเงี้ยแล้ว7:30ก็ขึ้น BTS แล้วก็ เดินทางไปทำงานแล้วก็5:30ก็กลับบ้าน5:30ก็กลับบ้านด้วย BTS เหมือนเดิม
นี่คือ daily
ก็เลย
ปัจจุบันใช่ไหม
เออ daily ประมาณนี้แหละ
นานนานยังนานยัง
สักประมาณ นี่เดือนอะไรนี่ปลายเดือน <coughs> นี่ปลายเดือน10ใช่ไหม
ครึ่งปีปีหนึ่ง
ก็ เออประมาณ5 เดือนใช่ป่ะเริ่มงานเดือนต้นเดือนห้าเออประมาณ5 เดือนถูกแหละ
อืม
ใช่5 เดือนอืม
อืมทำไมมึงถึงคิดว่ามันเบื่อเพราะว่า
คือห้าเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้
ทุกคนเขาก็ทำงานกันนึกออกใช่ปะ แต่ทุกคนอาจจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกเบื่อหรือไม่เบื่อทำไมมึงถึงคิดว่าเอ้ยแม่งเป็นประเด็นน่าคุยเรื่องนี้
เข้าใจ มันเป็นประเด็นน่าคุยเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ จริงๆแล้วพอโตขึ้นมาระดับหนึ่งจะ กลัวตกผลึกได้ว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะ ถ้าเกิดจะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขได้อะเราต้อง handle ความเบื่อให้ได้
อืมอืมอืมน่าสนใจ
นึกออกปะเพราะว่าชีวิตเราอะยังไงแม่งก็ต้องเจอเรื่องน่าเบื่ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความซ้ำซากที่เจอในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งแบบว่าความ การเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆบ่อยๆจนเบื่ออะไรเงี้ยก็มีกูเคยมีอะไรอย่างนี้เหมือนกันแบบว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์กับสิ่งใหม่
เซอร์ไพรส์บ่อยๆจนเบื่อนี่เป็นไงวะ
เออแบบว่าจนกระทั่งเจอเรื่องใหม่ก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ feeling แม่งก็ประมาณนี้แหละกูก็เลยไม่ค่อย
อ่า
happy ไม่ค่อย high ไม่ค่อย hyper แล้วกับเรื่อง อะไรแบบนี้ต่อให้เป็นเรื่องใหม่ก็ตาม
อ่า
มันมี feeling แบบนี้อยู่ซึ่งมันน่าจะยากไปที่จะอธิบายแต่ว่า
เหมือน
concept ก็คือประมาณนั้น
อ่าเหมือนนี่ไหมวะเหมือนแบบเกมที่แบบพอมึงเล่นจบรอบหนึ่งแล้วมึงกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งเป็น
ความเบื่อมีหลากหลายมาก
hard mode คือเหมือนกับมันเจออีเวนต์อะไรมันก็คล้ายๆเดิมแหละแค่มันมี detail เปลี่ยนไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยเบื่อ
ได้อยู่นะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้อยู่ใช่ใช่
ได้อยู่ อ่าโอเคโอเค
อืม
อืมต่อต่ออ่ะเกมที่จะเล่าอะไรต่อ
อ่ะทีนี้ อ่ะ ทีนี้ความเบื่อก็คือที่เมื่อกี้ที่เกริ่นไปแล้วก็คือ คนเราอะสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขก็ต่อเมื่อเราสามารถ handle ความเบื่อได้ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการ handle ความเบื่อคืออะไรวะ
อืม
ทำยังไงวะ อืม มึงเคยคิดเรื่องนี้ไหมแบบว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะที่เราจะสามารถใช้ชีวิตกับงาน เนี่ยที่แม่งวนๆซ้ำๆทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ทำยังไงให้มัน
อืม
หายเบื่อวะซึ่งกลยุทธ์อันหนึ่งที่กูเจอแล้วมันจะเรียกได้ว่า work ไหมก็ไม่รู้นะแต่มันก็คือกลยุทธ์หนึ่งอ่ะก็คือ หาอะไรทำ ระหว่างเวลาว่าง
ก็คืองานอดิเรกถูกไหม
แต่ว่าของที่กูจะสื่อคืออย่างของกูเวลาว่างก็คือการช่วงเวลาเดินทาง แม่งว่างกูก็ดูอันนู้นหานี่ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังเจอความเบื่อ
อ๋ออ่าอ่า
ในตอนที่ไม่ว่างอยู่ นึกออกปะตอนทำงานกูไม่ได้ว่างนั่งทำงานงกงกงกแต่กูก็เบื่อ
อืมอืมอืมี
อืมท นี้มันจะมาถึงประเด็นสำคัญก็คือว่าแล้วกูจะ handle ความเบื่อในตอนที่กูไม่ว่างยังไงวะ
อืม ก็คือประเด็นน่ะไม่ได้อยู่ที่ว่า
อืม
ว่างหรือไม่ว่างแล้วเพราะว่าตอนมึงว่างอ่ะมึงหาอะไรทำได้ แต่กลายเป็นว่าช่วงที่มึงทำงานหรือช่วงที่มึงไม่ว่างที่แม่งแบบต้องเจออีเวนต์เดิมๆอย่างเงี้ยมันเบื่อจะทำยังไงถูกไหม
ใช่ อืมมันเบื่อ มันเบื่อ ถูกต้อง
แล้วทำไง
นั่น เนี่ยกูยังคิดไม่ออกก็เลยมานั่งถกเถียงกันอืม
อ๋อ
แต่ส่วนทูนหนึ่งที่กูเจออันหนึงกูเปิดก่อนแล้วกันก็คือ ไอ้เหี้ย YouTube เนี่ย
อืม
YouTube เนี่ยก็คือเปิดไปตอนทำงานไปได้หรือแม้กระทั่งแบบว่า
อืม
ทำงานไปแล้วหาอะไรใหม่ๆดูอะไรใหม่ๆเรียน กูเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตอนทำงานตลอด
อืม
คือบอกก่อนว่ากูทำงานเป็น developer เนาะ
อืม
ไอตัวงานเนี่ยมันก็จะมี ของใหม่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช้ tool ใหม่
อืม
library ใหม่ตัวนี้ใหม่ใหม่ใช้ยังไงว่า config ยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า ของใหม่ที่กูพูดถึงอ่ะคือ เนี่ยอย่างตอนนี้ก็คือศึกษาเรื่องกองทุนก็นั่งฟังกองทุนไปเรื่อยๆว่า
อืม
แม่งดูยังไงวะแม่งไอ้นี่ยังไงต่อยังไงขายยังไงปันผลยังไงจำนวนเงินยังไงอะไรเงี้ยก็คือพูดง่ายๆก็คือ หาอะไรเรียนรู้ไปเรื่อยๆระหว่างที่เรากำลังวุ่นอยู่ อืม อ่ะแต่ว่า
ก็อืม
เคสเนี่ยเคสของกูมันทำได้เพราะกูทำงานหน้าคอม
อืม
อืม ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นเคส ก่อนอันนี้กูเป็นเซลล์เนาะกูจะคุกคีอยู่กับพวกพี่ช่างเขาพวกพี่ช่างเขาไม่ว่างอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วเขาก็เบื่อด้วย
อืม
อืม
แล้วเขาทำไง
สุดท้ายแล้วเขา
รู้ไหม
แก้ปัญหาด้วยการ คนทำจนหมดเวลางาน จนว่างแล้วก็ไปแดกเหล้าแล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าการกินเหล้าอ่ะมันทำให้ไม่หายเบื่อทำให้ชีวิตมีความสุข
อืม เฮ้ยงั้นกูมีคำถามสมมุติว่า
อืม อืม
ตอนแรกมึงอยู่ตรงนี้ แล้วพอมึง เริ่มทำงานอันนี้กูลองถามที่มันเป็นแบบกวนตีนกวนตีนหน่อยนะ มึงพอมึงอยู่เนี้ยพอมึงเริ่มทำงานปุ๊บก็คือมาอยู่นี่แหละ
อ่า
stage ทำงานมึง ทำไปเรื่อยอยู่เนี้ยสัก6 เดือนแล้วมึงเบื่อเพราะมึงทำงานถูกไหม มึงทำงานเบื่อปุ๊บมึงเลยลองหาวิธีเบื่อด้วยกันอ่ะดู YouTube ส่วนของพี่มึงก็คือหาวิธีการเบื่อด้วยกันไปกินเหล้าถูกป่ะ
อ่าประมาณนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าพวกมึง หรือพี่อ่ะมาอยู่ stage เนี้ย6 เดือน มันจะเบื่อ stage นี้ไหมวะแล้วมันก็ต้องหาสิ่งใหม่ๆทำคิดว่าไง ถูกป่ะคือถ้าเกิดเราแบบ
ยังไงนะ ยัง
คัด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 ไปเรื่อย แต่ get ป่ะ
ยังไม่เก็ต ขออีกรอบ
get เหมือน stage แรกเราอ่ะเราศูนย์เราเริ่มจากศูนย์ พอเราขยับมา stage ที่หนึ่งอ่ะคือ stage ที่เราทำงาน
อืม อืม
อ่ะเราทำงานเดียวเรายังไม่มีอะไรทำแก้เบื่อเราทำงานเช่นเราทำไปเรื่อย6 เดือนอย่างเงี้ยเกิดความเบื่อถูกไหม
อือฮึ
อ่ะพอเราเบื่อปุ๊บเราทำไง
เราก็ต้องหาอะไรสักอย่างทำ
เรา อาหารอะไรทำ อ่ะอย่างเช่นในเคสมึงก็คือดู
อืม
YouTube ถูกป่ะ
อ่าใช่
อ่ะสมมติดู YouTube ปุ๊บมึงก็คือขยับมา stage นี้แหละคือ stage ที่มึงทำงานไปแล้วก็ดู YouTube ไป
อ่า
อ่ะแล้วเออกูมองว่ามันเหมือนกับ ภาพมองมองกว้างๆถอยมาดูใหญ่ๆเหมือนกับมันก็เหมือนเดิมไปแล้วแบบว่าอยู่ stage เนี้ยแต่ทำงานไปดู YouTube ไป พอผ่านไป6 เดือนอ่ะมันจะเกิดความเบื่ออีกปะวะแล้วต้องหา stage ใหม่อยู่อีกปะ คิดว่าไง
อืม จริงๆแล้วคิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ
อืม
ลองลองลองขอลองเล่าเคสของกูแล้วกันก็คือตอนกูเคยทำงานที่หนึ่งนานที่สุดคือ5
อ่าอ่าอ่า
ปีตอนอยู่ระยอง
อืม อืม
เออเคสนั้นอะเคสนั้นก็คือสุดท้ายก็ต้อง handle ความเบื่อเหมือนกันนะก็คือเปิดมา
อืม
ปีแรกสนุกชิบหายเลย happy ฮูงาน
อืม
ปีที่สองมา น่าเบื่อว่ะ
อืม
หาอะไรทำ หาอะไรทำปุ๊บหาอะไรทำก็คือประมาณนี้แหละก็คือนั่งหานู่นหานี่ดูไปเรื่อยๆหาอะไรใหม่ๆลองจะมีเรื่องกินเหล้าเข้ามาเกี่ยวด้วยตอนเลิกงานอะไรเงี้ยเออก็เกี่ยว
อืม
พอปีที่สามมาโควิด จริงๆมันโควิดตั้งแต่ปีที่สองถ้าจำไม่ผิดนะอืม
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยเป็นโชคดีก็คือพอมันเป็นโควิดปุ๊บแม่ง มันเปลี่ยนวิถีชีวิตการทำงานอะถ้ามึงจำได้ก็คือมันเอออะไรนะ work from home
อืม
ต้องมาฝึกใช้ทุนประชุมออนไลน์คุย communicate แบบใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือไม่ต้อง
อืม อืมอืม
handle ความเบื่อละเพราะแม่งไม่เบื่อแม่งมีอะไรใหม่ๆเสมอแต่ว่าตอนโควิดก็จะมีปัญหา
อืม
อย่างเช่นแบบประชุมแม่งทั้งวันทั้งคืนเลยเช้ากลางวันเย็น ก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้อะอะไรก็ว่าไป แล้วกูจะพูดเรื่องอะไรวะลืม
แล้วพอมึง
อืม อ๋อ
มาอยู่ใน stage นี้ปุ๊บอืม
ระยะยาว อืม ช่วงโควิดผ่านไปปุ๊บกูก็กลับมา แก้ปัญหาเสร็จปุ๊บ happy ดีพอแล้วกูก็กลับมาเบื่อเหมือนเดิมเหมือนที่มึงพูดเนี่ยแหละสุดท้ายแสดงว่าชีวิตเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ชีวิตนี้ชีวิตการทำงานทั้งหมดอ่ะมันคือการวน loop ระหว่างสอง stage ถ้าเกิดเทียบกับที่มึงพูดหนึ่งสองสามนะหนึ่งคือเริ่มสองคือเออทำและสามคือแก้เบื่อ แล้วระหว่างแก้เบื่อมันก็ทำไปด้วยฉะนั้นแสดงว่าสองกับสามมันจะวนไปเรื่อยๆสองสาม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 
วนไปเรื่อยอ่ะ
เป็นทุกคนใช่ไหมมึงก็เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ จริงก็สงสัยนะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเบื่อเบื่อแล้วมันทำยังไงคือเมื่อก่อนอ่ะอันนี้ แชร์เร็วๆเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
สมมุติเรากูทำงานไปจนเบื่อปุ๊บใช่ไหมเป็นมึงเลยเบื่อปุ๊บก็จะหาอะไรทำนอกเวลางาน พอหาอะไรทำนอกเวลางานปุ๊บปรากฏว่ามันไม่ได้แก้ปัญหา100%เพราะว่าเวลาที่เราเบื่อในเวลางานเนี่ยมันเป็นเวลาส่วนใหญ่หรือเป็นเวลาที่เราต้องเจอบ่อยๆมันมีปริมาณเยอะมากนึกออกใช่ปะ
อืม
มันก็กลายเป็นว่า เนี่ยใช้ชีวิตในเวลางานได้เท่านี้ใช้ชีวิตนอกเวลางานเท่านี้อ่ะไอ้ตรงเนี้ยโอเคแล้ว ไม่ค่อยเบื่อแล้วเพราะมาหานู่นนี่นั่นทำหางานอดิเรกทำแต่ไอชีวิตในเวลางานเนี่ยที่มันยังเบื่ออยู่เนี่ยไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายก็ต้องหาอะไรมา distract ตัวเองในเวลางานเช่นว่าจะ อ่า หา อย่างอาจจะหา YouTube ดูหรือหาอะไรมาทำหรือหาวิธีทำงานที่มัน enjoy มากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็จะกลับเข้า stage เดิมก็คือทำไปสักปีหนึ่งหรือสองหรือ6
อืม
เดือนหรือ2 ปีอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเบื่ออีกก็ต้องหาของใหม่ไปเรื่อยจนสุดท้ายมันไปต่อไม่ได้อะเราก็อาจจะเริ่ม move ต่อหรืออะไรอย่างงี้ ก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าคนที่อยู่แบบ20-30
อืม
ปีเขาทำยังไง
นี่เรื่องนี้น่าคิดนะ อืมแต่เหมือนเคยถามแม่อยู่
อืมอืม
ม้ากูเนี่ยม้าบอกว่า ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคนเจนเขาไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งคิดเรื่องพวกนี้หรอก เขา
<laughs> อ๋ออ๋อเหรออ๋อเขาไม่เบื่อเพราะไม่ได้คิดไม่ได้คิดถึงเหรอ
แค่ทำมาหากินแล้วก็ใช้ชีวิต วันต่อวันนึกออกใช่ไหม เออเออคือ
เออ
mindset มันเปลี่ยนหมายถึงว่า mindset เขาเรียกว่าอะไรวะ mindset ของ generation มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะด้วยสังคมด้วย
อืม อืมก็จริง
โตมายังไงด้วยนู่นนี่นั่นอะไรมันไม่เหมือนกันแล้วเออ
feeling ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ลองนึกภาพยุคพ่อแม่เราก็คือแบบว่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องใช้เงินเว้ยต้องใช้เงินอย่างเงี้ยไม่ได้มาสนใจหรอกว่าเบื่ออะไรคือเบื่อก็คงเบื่อแหละแต่ว่าช่างแม่ง ช่างมันกูก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆแล้วกูก็ต้องหาเงินกูบ่นว่าเบื่อกูก็ต้องหาเงินอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
อืม
make sense
เขาเรียกว่าอะไรมันคือยอมรับแบบว่ามันคือการแบบว่ายอมรับ ยอมรับอะไรแบบนี้
เหมือน ความอดทน
ไปโดยปริยายอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนแบบความอดทนสูงป่ะเอาตรงเหมือนความอดทนสูงป่ะส่วนเราเป็นเจนที่เรามีความอดทน อาจจะไม่ได้แบบอดทนถึกขนาดนั้นแต่ว่าพอเราทนถึงจุดๆหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มหาคำถามหาคำตอบแล้วว่า เราจะหนีจากความอดทนนี้ยังไงเริ่มหาทางออกอ่ะนึกออกป่ะแต่เจนนั้นเป็นเจนที่แบบมีความอดทนสูงทำไปได้เรื่อยๆเพื่อเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเป็นพวกที่แบบพอเจอปัญหาปุ๊บ
ไอ้ที่มัน
เราควรจะหาทางออกกับมันไม่ใช่ควรทนอยู่กับปัญหาอย่างเงี้ย
กูว่ามันไม่ใช่เคสทนมาวะมันคือเคสแบบว่า
คิดว่าไง
เขาไม่ได้คิดจะหาทางออก จากปัญหาที่เขาเจอเลยอ่ะเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่ามันเป็นปัญหา
อ๋อ
นึกออกปะวะ
มันก็คือ
ไม่ใช่ไม่สนใจดิต้องบอกว่าเขาไม่ได้เทค ว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้เขาแค่คิดว่าโอเคกูทำงาน จบอย่างเงี้ย
คือเขารู้สึกว่าเหมือนกับชีวิตเขาต้องเจอสิ่งนี้แหละเขาก็
อืม
อยู่ไปกับมันเงี้ยเหรอ
อืมก็เหมือนกับแบบว่าโอเคกูรู้มาแล้วว่ากูต้องเป็นอย่างเงี้ย ก็จบแล้วกูก็ทำซะกูเบื่อกูรำคาญหัวหน้ากูนู่นนี่นั่นกูแค่บ่นแล้วกูก็ทำซะ คือไม่ได้คิดจะแก้ปัญหา
อืม
หรือว่าการไม่แก้ปัญหาก็เป็นหนึ่งในการ
อืมอืม
handle ความเบื่อวะ เข้าใจปะ
อืม เข้าใจ อ่ะงั้นสมมติเราคุยง่ายว่าพอเรารู้เคสเนี้ยจากแม่มึงแล้ว
อืม
เราทำตามแบบนั้นอะได้ไหม ถูกปะสมมติเราบอกเลยเอ้ยทุกคนมันมีวิธีแก้ปัญหาของตัวเองแหละ สมมติ เราก็จะไปเอาวิธีแก้ปัญหาของคนนู้นมาเราก็ต้องมาคิดก่อนแหละหรือว่าจะลองทำแหละว่าวิธีของคนนั้นอะมัน
อืม
work กับเราไหม ถ้าเกิดลอง simulate ในหัวว่าโอเคเราได้วิธีแม่มาแล้ว
อื ม
เราทำตาม work ไหมคิดว่า
กูว่า work
ก็คือ
กูว่า work
ไม่ต้องคิดว่าเป็นปัญหาหรอ
ไม่ใช่ไม่ต้องคิดดิเออก็ไม่ต้องคิดแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเรา handle มันด้วยการช่างแม่ง
อืมได้เหรอ
เออ handle ด้วยการช่างมัน
จริงถามจริงมันได้จริงเหรอ
มันก็ไอ้ที่มันก็ต้องแลกมาด้วย
มันโบก มัน broken บอกว่าช่วงหนึ่งถึงจุดจุดหนึ่งมันก็
อ่า
broken ป่ะ
ก็ใช่ก็ใช่ถ้าคนยุคเราก็คือแบบว่า mental health ระเบิดระเบ้ออย่างเงี้ยเออแต่ว่า
อืม
คนกูอะคิดว่าคนยุคเขาก็เป็นไอ้ mental health ระเบิดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ public ออกมา
อ่าก็เป็นไปได้
อืม
ไอ้งั้น กูแชร์ฝั่งแม่กูก่อนก่อนที่จะไปได้ข้อสรุปเราพันเรื่องให้มันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วค่อยแก้ทีเดียว
อืมฮึ
อ่ะหลังจากที่มึงแชร์ของแม่มึงกูก็รู้สึกว่าอ่ะถ้ากูมุมมองในมุมแม่กูอะ กูว่าแม่กูอะเขาคือที่จริงเขาอาจจะไม่ค่อยมีเบื่องานหรอกนะที่เขาแสดงมาแต่ว่าลึกๆแล้วอะ ใครๆก็คงเบื่อแหละทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆกัน20-30 ปี แต่ว่าวิธีที่แม่กู handle ออกมาแล้วเขาไม่ได้อธิบายมาเป็นคำพูดอะจากการสังเกตกูอะ
อืม
คือเขาทำให้ที่ทำงานนะเหมือนบ้าน อ่ะคือเราปกติเราจะแยกเราอยู่บ้านใช่ไหมเราไปเที่ยวเราไปทำงาน
อืม
ใช่ไหมเราก็จะแยกว่าโอเคอยู่บ้านเราสบายไปเที่ยวเราสนุกไปทำงานเรา ก็ใช้พลังงานเพื่อหาเงินเราจะแยก area ประมาณนี้แต่แม่กูอ่ะเขาไปทำงานแล้วเขาก็เซตที่ทำงานให้เป็นเหมือนบ้านทุกคนที่ทำงานเป็นเพื่อนเขาเขาพร้อมจะแบบอ่ะสมมติวันนี้ไม่อยู่บ้านไปนอนอยู่ที่ทำงานก็ได้ก็มีเพื่อนมี
อืม
สถานที่ กินข้าวได้ มีเพื่อนไปเที่ยวเอาเพื่อนที่ทำงานไปเที่ยว พักเที่ยงออกไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยรวมกวนกันไปอะไรเงี้ย ได้เออแล้วพอกลับมาบ้านก็ทำได้เหมือนกันกลับบ้านก็มีได้ทั้งพักผ่อนหรือจะไปเที่ยวก็ได้จะทำงานก็ได้คือเขา
อืม
mix บ้านกับที่ทำงานอะ เป็นเรื่องเดียวกันไปเลย
ก็คือใช้กระบวนการเออ รวมเข้าด้วยกันหมดเลยเบนเป็นก้อนเดียวกัน
อืม ใช่ถ้าพูดสั้นๆคือถ้ามึงเบื่อที่ทำงานใช่ไหมระเบิดมันทิ้งที่นั่นคือบ้านจบคิดแบบนี้
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ใน
คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นอันนี้พูดง่าย
อืมอืมอืม โอเคเข้าใจ มองในประเด็นของผู้ใหญ่
ๆอืม
ทีนี้กูมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่า ถกเถียง
อืม
คือเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องความเบื่อของการทำงานเว้ย
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วมันจะมีความเบื่อของ อันนี้กูเจอใหญ่ๆเคยเจอมาก็คือความเบื่อของชีวิตคู่ของแฟน
น่ะ
อืม อืมคือต้องยอมรับตรงว่าการอยู่นานนะมันเบื่ออยู่แล้วเราเป็นไปไม่ได้ที่เราจะ
ใช่ใช่ใช่
happy ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออ คำถามคือการ handle ความเบื่อของสองเคสเนี่ย มันต่างกัน แค่ไหนวะ
โอเค ก่อนที่จะ handle ต่างกันแค่ไหนกูว่า อันเนี้ย gen แม่กูเนี่ยไม่ใช่ gen แม่ดิแม่กูเนี่ย
อืม
handle ที่ทำงานได้ดีแต่ handle เรื่องชีวิตคู่ไม่ดีนะ
อืม
<laughs> ตีประจำ
อ่า นั่นนึกออก
อืม
คือยกอย่างเคสกูก็มีบ้างถ้าพูดถึงผู้ใหญ่ที่เขาอยู่กันมา30-40 ปีเนาะเขาก็ ถามว่าเขาเบื่อกันไหมเขาก็เคยเล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นเขาก็คงเบื่อกันบ้างแหละแต่ว่าสุดท้ายเขาก็บอกประมาณว่าก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมมันเปลี่ยน เรื่องพวกนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะสู้เราอยู่กับมันให้ได้ดีกว่า อืมเหมือนมันรีไอไม่รีเซลเออไม่ตอบมาคล้ายๆกันเลยก็คือ กู
อิกนอ
ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
ไปเรื่อยๆได้เพราะว่า มันแค่ต้องทำอะ
อืม
ซึ่งไอ้วิธีการเนี้ย กูกับเพื่อนกูไอ้ไกด์อ่ะกูกับไอ้ไกด์อ่ะ
อืม
เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะก็คือ กินเหล้าแล้วก็นั่งคุยกันเรียบร้อยหมดแล้วได้ข้อสรุปว่าจริงๆแล้วคนที่ทำแบบนี้ได้แม่งโหดมากๆมันโหดมากตรงที่ว่ามันจะมี
อืม
progress ในชีวิตตลอดเวลา คือ result มันออกมาดีอ่ะถึง result ในแบบนึกออกใช่ไหมในภายในเรามันจะแบบว่าอาจจะพังอาจจะ broke down อาจจะอะไรก็ได้แต่ว่า
อื ม
result ของ ชีวิตอะมันมี progress ตลอดเวลา
อืม
เงินดีขึ้นหางานทำงานนู่นนี่นั่นได้ดีขึ้นคู่ชีวิตประคองได้เรื่อยๆอืม
อืม
อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็น tool ที่ดีที่สุดที่ ไม่ใช่ tool ผู้ผิดมันจะอาจจะเป็น method ที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะทำได้หรือเปล่าอืม
อืม คิดว่า เหรอวะ
ถูกไหมคือต่อให้เราย้ายงานหนีความเบื่อสุดท้ายไปถึงที่ใหม่ปุ๊บเบื่อ
อืม
5 เดือนเบื่อ6 เดือนเบื่อแน่นอน100%มึงไม่มีทาง happy กับงานได้ตลอดกาลอ่ะอืม
มันเหมือนบอกมันเข้าใจนะแต่กำลังคิดอยู่ว่าอันนี้อาจ มันคิดกำลังคิดอยู่ว่ามันเหมือนบอกว่าเฮ้ย กูมาบ่นกับมึงว่าโก้กูเบื่องานว่ะแล้วมึงก็ให้แล้วนะว่าอ๋อ method ที่ดีที่สุดก็คือมึงทนต่อไปอย่างเงี้ย นึกออกไหม
กำปั้นทุบดินปะ
ฮะ
อืม
เออเหมือนอย่างเงี้ย
กำปั้นทุบดิน
แล้วคือปัญหาคือที่กูบ่นเพราะว่ากูทนไม่ไหวถูกป่ะแล้วมึงแนะนำบอกให้กูทนต่อไปก็เลยคิดอยู่ว่า
อืม
มัน work กับบางคน คือมันเป็นวิธีที่ ทำแล้วมัน work แล้วมี progress แล้วอย่างที่มึงบอกคนที่ทำได้คือคนที่เก่ง ใช่ไหม แต่ทีเนี้ย
อืม
มันก็จะมีคนที่ไม่เก่งซึ่งถ้ามันเป็นส่วนน้อยอ่ะคนพวกนั้นก็อาจจะควรปรับตัวแต่กูว่าคนที่ไม่เก่งอ่ะก็เยอะนะ
อืม
น่าจะเกินน่าจะครึ่งอะไรเงี้ย
กูว่าเยอะกว่านั้น
อืม
คนส่วนใหญ่ไม่เก่งเลยไม่ได้ว่าใครแต่ว่ากูพอรู้แหละว่าจริงๆคนส่วนใหญ่มัน
อืม คนที่ทำ method นี้ได้อะไม่น่าเยอะ
ไม่ได้พูดไม่ได้บู๊ขนาดนั้นนะเออ ซึ่งมันกูว่า มันก็เป็นการที่เรารับมือกับอะไรแบบนี้ด้วยวิธีการแบบ การหนีการหลบก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในกระบวนการที่น่าสนใจแล้วก็ ไม่เลวกูใช้คำว่าไม่เลวแล้วกันอืม
อืม
นึกออกใช่ป่ะคือ result มันก็ออกมาได้ดีเหมือนกัน
โอเค
progress ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ สมมุติเราย้ายงานบ่อยๆมันก็จะมี progress ในรูปแบบของมันแต่อาจจะช้าอาจจะเร็วอาจจะ คือพวกนี้มันไม่ได้มีรูปแบบแต่ตัวถ้าเกิดเราทนกับที่เดิมเราจะ progress จะดี หรือถ้าเกิดเราทนกับ คู่ชีวิตคนเดิมตลอดไปมันจะดีมันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวถูกป่ะหรือการเปลี่ยน คู่ชีวิตการเปลี่ยนงานก็ ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีเออ เดี๋ยวจริงๆแล้ว มันไม่ได้ชีวิตมันไม่ได้มี นึกออกใช่ไหมมันไม่ได้มี method tool อะไรที่ตายตัวว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำใช้อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้มันไม่ได้มีตายตัว เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับโชคขึ้นอยู่กับอะไรอะ environment ที่มึงเจอขึ้นอยู่กับ ทุกอย่างอะหลายๆอย่างกว้างมาก กว้างเกินไปที่จะพิจิตอะไรพวกนี้อืม
งั้นก็ แสดงว่าเราที่จริงเราจะทนหรือไม่ทนอันนี้สรุปจากที่มึงพูดนะมึงจะบอกว่าเราทนหรือ
อืม
เราใช้ไม่เราทนเราทนหรือไม่ทนก็ได้ต่อให้เราทนเราก็ไม่รู้ว่า result มันจะออกมาดีหรือเปล่าดีหรือไม่ดีต่อให้เราไม่ทนเราหนีหรือเราเปลี่ยนมันจะออกมาดีหรือไม่ดีหรือเปล่าเราก็จะไม่รู้อยู่ดีถูกไหม
ดีที่สุดหรือเปล่า ใช่ถูกต้องอืมอืมอืม
อืม ถ้าเกิดเราคุยอย่างนี้ก็ดีนะ
นี่คือสิ่งที่ได้การเถียงกัน
เราว่าเราได้ result นะคือถ้าเกิดว่าแบบเนี้ย
อือฮึ
แสดงว่าทุก method อะมันเรียกว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันดีหรือเปล่าเพราะว่าชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้ว output แม่งอาจจะออกมาไม่เหมือนกัน แต่แค่เราต้องรู้ method ว่าเอ้ยมันมี method อะไรบ้างที่เราจะมา handle ความเบื่อเราเราอาจจะต้องลองไปเรื่อยๆหรือเราอาจจะ แค่อ่ะ acknowledge ว่ากูกำลังใช้ method นี้อยู่จะได้ไม่คิดมากจนเกินไปไหม คิดว่าไง
อืมอืมจริงๆใช่จริงๆต้องเป็นอย่างนั้นแหละมันคือการลองใหม่ไปเรื่อยจนกว่าจะเจออะไรอะไรที่เรา โอเคที่สุดป่ะ
อืมเปลี่ยนวิธีแก้ปัญหาไป
ใช้คำว่าโอเคได้ป่ะวะ
เรื่อยๆ
อืม
อืมโอเคที่สุดแหละ
นึกขึ้นได้อันหนึ่งคือจริงๆกูก็เบื่อเรื่องหนึ่งเว้ยแบบเล่าแบบเร็วๆแล้วกันคือกูเบื่อ
อืมเบื่อทักเบื่อคุยพอดแคสต์
คือ สองเดือนที่ผ่านมาเงินกูเดือน
จบเลย
ใช่เฮีย
อ่ะต่อต่อเอ้ยเดี๋ยวบอกไม่พูดคำหยาบไป
สองเดือนที่ผ่านมากูอะ เงิน กูมึงไง
อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้กูหลุดอะไรออกมาวะอ๋อเป็นไอ้เฮียไอ้สัตว์เงี้ยเหรอ
ใช่ อืมอืมต่อต่อต่อ
อ่าอ่า สองสองประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาสองสามเดือนเนี่ยกูเรื่องเงินมันจะชนชนเดือนชนเดือนนิดนึงซึ่งกูก็เบื่อมันนะ
อืม
กูเบื่อมากเลยทุกทุกประมาณเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงสิ้นเดือนเนี่ยกูจะเบื่อแล้วแบบว่าแม่งเฮ้ยเงินหมดอีกแล้วอย่างเงี้ยอืม แล้ววิธีแก้ปัญหาของความเบื่อเนี่ย กูรู้ว่ามีอย่างเดียวเว้ยคือมึงก็แค่หาลองวิธีการ manage เงิน ลองไปเรื่อยๆอ่ะแบบ โอเคเดือนนี้ manage แบบนี้เดือนหน้าใช้อันนี้เดือนหน้าเป็นอย่างนี้อันนี้ work ไหมอะไรก็ว่าไปแล้วค่อยๆปรับไป
อืม
สุดท้ายก็คือวนกลับมาแบบเดิมก็คือ ยังไงเรามีหน้าที่แค่ต้องลองใหม่ไปเรื่อย
อืม
ๆอืม ถูกไหม
อืม make sense แต่กำลังคิดอยู่ว่าเรื่องพอเป็นเรื่องเงิน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรามีหน้าที่แค่ต้องลองใหม่ไปเรื่อย
พอเป็นเรื่องเงินเนี่ย ตอนแรกอะในใจอะ ที่เปิดมาเรื่องเงินเลยอะมันจะไม่ใช่เชิง emotional แบบว่า เบื่อที่ต้องทนซ้ำซากจำเจของงานเบื่อที่ต้องทนความซ้ำซากจำเจของ
อ่า
แฟนพอเป็นเงินกลายเป็นเบื่อที่ว่า อ่า เบื่อที่ตัวเองเงินไม่พอใช้สักทีหรือว่าเบื่ออะไรสักอย่างเออมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแค่รู้สึกอย่างนั้นแต่คิดว่าถ้าจับแล้วมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะก็คือความเบื่อเหมือนกัน
ทำไมเรากระจอกจังวะเนี่ย อืม handle ความเบื่อจะแก้ปัญหายังไงล่ะอะไรเงี้ยเหรออืม
อืม อืมจริง make sense อะ
ประมาณนั้นไหม
หมายถึงว่า หมายถึงว่าจับออกมาแล้วอะก็คือสุดท้ายต่อให้เป็นเบื่อเรื่องเงินอะมันก็เป็น method เดิมอยู่ดีว่าเออ มึงก็มี feeling นี้นะมันก็ยังไม่รู้ว่าอะไรที่จะได้ผลดีสุดก็ ลองไปเรื่อยๆเออ
ก็ปรับไปเรื่อยๆใช่